สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องชาวสวนกู้คนเลยนะครับ จ้อลำไยกันแล้วขึ้นมาอย่างอี้นะครับ ก็ถามกันมาจัดนักอยู่นะครับ จะยืดช่อเลยก่อนะครับ คือแบบนี้เนี่ยครับ ผมบอกกับพี่น้องเลยนะครับเนาะชาวสวนเลยนะครับนะ ถ้ามาแบบนี้ ก็คือเปิดตาไปก่อนนะครับ ก็นายอาจารย์ประสิทธิ์บอกเลยครับว่าเขาเปิดตาประมาณสองเตื้อก็ถ้าหากว่ามันขึ้นมายากอย่างอี้นะเนี่ยพักมาพอเลยเนี่ยนะถ้ามันขึ้นมาลักษณะทรงนี้เนี่ย มันจ้าแต่มันก็ขึ้นมาแล้ว ผมว่าท่านจะเปิดตาสองรอบหรือสามรอบก็ต้องเปิดไปแหมนะครับหกสามสองสามสองนะ แคลเซียมโบรอนน้ำตาทางด่วนซิงค์ ยาแมลงเชื้อราจับใบคือก็ต้องเปิดไปแหมนะครับคือตรงเนี้ย ถ้าใบตรงนี้กลางขึ้นมาเนี่ยครับนะมันจะลำบากพยายามดึงจ่อนี้ อัด ตัวปุ๋ยตัวหน้าให้ต่ำกว่าสิบก็คือหกสามสองสามสอง ในทรงนี้ห้ามเอาสิบห้าสิบสองสิบเจ็ดเตือนเนอร์ถ้าจ่อเนี่ยจ่อตาดอกนี่นะนี่เนี่ยนะนี่เนี่ยถ้าจ่อตาดอกได้ก็ขึ้นมามุ้อิงก่อนตามข้อมือนี่ก่อนก็เอาสิบห้าสิบสองสิบเจ็ดยืดจ่อเนอะ ลายสายขนาดเลยก็ที่โทรมาหาอาจารย์ประสิทธิ์เนาะ ก็ยังบอกเข้าใจเตื้อนะอันนี้ก็ เอามา มันชัดเจนที่สุดนะพี่น้องจะส่วนหันก่อหันใบนี่ก่อ ถ้าใบตัวนี้มันกลางขึ้นมามันใหญ่ขึ้นมาเนี่ยนะเพอเพอเนี่ยมันจะลื่นจ้อนะ ฟังฮื้อน้ำเตื้อ ฟังฮื้อน้ำเตื้อนะใจปุ๋ยเกตตัวหน้าต่ำกว่าสิบก็คือหกสามสองสามสองเนี่ย แม่นแล้วครับผมเคยบอกกับพี่น้องชาวสวนไว้ว่าถ้าอย่างอี้เนี่ยนะเปิดตารอบสองรอบของคุณผ่าละแต่ถ้าหากว่ามันมันยังแบบขึ้นมาเตื้อ ฝังปากนะครับคุณก็ต้องเปิดตาไปแหมเนอะนะมันมีตาไข่ป่ามันเนี่ยเห็นก่อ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 นะครับมันมีเม็ดไข่ป่าอยู่แต่ใบมันก็มานะครับใบมันก็มาเนี่ยใบมันก็มานะเนี่ยเนี่ย จ้อมันก็มาเพราะฉะนั้นอ่ะ ผมเคยบอกไว้ก็จริงนะครับว่าเปิดตาสองเตื้อสามเตื้อก็ขึ้นมาแล้วนะแต่ถ้าหากว่ามันขึ้นมาจ้าแบบนี้ก็ต้องเปิดตาไปแหมจะยืดจ้อได้ก็ต่อเมื่อ จ้อเนี่ยไข่ป่าเนี่ยขึ้นมาสามข้อมือนะก็เปลี่ยนเป็นสิบห้าสิบสองสิบเจ็ดเข้าใจแล้วครับเนาะนะชัดเจนที่สุดละอาจารย์ประสิทธิ์คนเมืองนะครับวันนี้ลงพื้นที่มาไกลขนาดนั้นแหละนะเอาละ สำหรับพี่น้องชาวสวน ที่โทรมาไถ่ถามกันนะครับคลิปนี้ก็ชัดเจนกันแจ่มแจ้งกันนะ เปิดตาสู้ไปก่อนเนอะถ้าอย่างอี้เนอะ หากว่าคุณเปิดมาละสองรอบสามรอบมันยังได้แต่อี้อยู่ก็เปิดตาไปแหมนะน้ำฟังไซเตื้ออ๋อชัดเจนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ทิ้งท้ายข้อคิดคำคมไว้ว่า คุณจะมีเงินมากหรือมีเงินน้อยนะครับ สิ่งที่สำคัญเนี่ยครับ คุณต้องรู้จัก มีน้ำใจให้กับสังคม ถ้าคุณมีน้ำใจให้กับสังคมเพราะคนที่มีคุณค่า คือคนที่เห็นค่าของคนอื่น สวัสดีครับ